ช่องส่องผี สนับสนุนโดย MPP Accessories อุปกรณ์เสริมมือถือสายพันธุ์ไทยแท้ ID Line 0869986899 จัดจำหน่ายโดยร้านคุณจูเสือป่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือส่องผีไลฟ์นะครับ คุณผู้ชมส่องผีไลฟ์นี่คือมันสอดคล้องกับเรื่องราวที่คุณผู้ชมจะได้ชมในคืนนี้กับทางช่อง 8 นะครับ
ครับ
คืนนี้เรานำเสนอเรื่องราวของวัดกระซ้าย ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีเวลาดูช่อง 8 ก็ไปดู EP ก็คือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับวันพุธหน้านี้
แต่แนะนำว่าควรมีเวลาให้ดูครับ
เพราะว่า <laughs> ถ้าเป็นไปได้อยากให้ดู
<laughs> อยากให้ดูครับ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่วัดกระซ้ายที่พระนครศรีอยุธยา ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนี่นะครับ วัดกระซ้ายโด่งดังขึ้นมาในโลกโซเชียลมีเดียจากการที่อาถรรพ์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรืออาถรรพ์อะไรก็ตามที่มีคนมาผูกคอตาย ซึ่งวัดกระซ้ายนี่นะครับเป็นที่ที่เราเคยถ่ายทำมาแล้ว ซึ่งจะออน คืนนี้
ใช่ครับทางช่อง 8
แล้วก็ EP เต็มวันพุธหน้า
ครับ
ซึ่งเราได้ถอดรหัสหมดแล้วว่าเหตุผลที่มาที่ไปทำไมคนถึงผูกคอตายที่นี่เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วนะครับ เรามาตามเรื่องราวของดวงจิตดวงวิญญาณที่ เราอยากหาคำตอบว่าทำไมเขาถึงอย่างไร รวมถึง ก็มีคนอยากจะ ฝากเรานำเสนอหรือฝากเรา ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรื่องราวที่มันเบื้องลึกจริง
อืม
ๆ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่แจ้วนะครับ พี่แจ้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่แจ้วแนะนำตัวเองหน่อยครับเป็นใครยังไงครับ
ผม แจ้วนะครับผมคนดูแลวัดที่นี่มาฝาดมาอะไรที่นี่ครับ
ครับ
เป็นคนลูกที่นี่เลย
ดูแลมานานแค่ไหนครับพี่
พี่เจ
ก็หลายปีแล้วครับ
เดี๋ยวประวัติพี่แจ้วดูในคืนนี้ได้
อ่าใช่แล้ว
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้พี่แจ้วนี่คือคนที่ออกในข่าวหลายๆช่องเลย
ถูก
แล้วก็ใส่เสื้อช่องส่องผีด้วย ออกข่าวคุณผู้ชม <laughs> คือเรามาถ่ายแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นอะไรนี่พี่อยากรู้จริง
ก็เรนนี่เคยบอกพี่เจลไปรอบที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ว่าเดี๋ยวจะมีอีกเพราะว่า
เหรอ
ใช่
เออใช่ใช่เรนนี่
เออใช่ใช่ คืนนี้เลยนี่บอก
เคยบอกผมครับ
เรนนี่พูดเดี๋ยวจะมีอีก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นออกจากที่เราถ่ายประมาณเดือนหนึ่งถึงไหมพี่เจ้า
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ก็มีคนมา
ก็มีมาผูกจนได้อะครับ
สามสัปดาห์พี่บ๊วยประมาณ3 สัปดาห์
โอ้
ฮะใช่ครับ
คือรายการของเรามาถ่ายก่อนที่จะมีข่าวที่คนผูกคอตายถูกไหมครับ
จะ ถูกครับ
แล้วพี่แจ้วเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าณวัดกระซ้ายที่พระนครศรีอยุธยาแห่งนี้เกิดอะไรขึ้นพี่แจ้วอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ตอนที่เขามาก่อนจะผูกคอตายนะครับ
ครับ
เขามาท้าทาย
ครับ
เขาบอกว่าอะไรมันนั่งทางในมันสวดแล้วอะไรแล้ว ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นศักดิ์สิทธิ์นักเหรอเดี๋ยวจะเผาเดี๋ยวทุบให้หมดเลยศาลพวกเนี้ย
โอ้โ
โห
แล้วผมก็ยังพูดไปว่าเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ห
หลานชายผมมันก็จะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านมันจะไปตบปากอ่ะผมก็บอกกับหลานชายว่าเฮ้ยอย่าไปทำมันเลย
อืม อืมอืมอืม
มึงก็จะสอบได้แล้วเนี่ยมึงจะไป โรงเรียนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยไปสัตหีบแล้วมันก็บอก เอาสักหน่อยไหมลุงบอกอย่าอย่าผมก็ห้ามเขาไว้แล้วผมก็ พูดกับหลานชายไปบอกว่าแล้วคอยดูนะไอ้นี่ไม่เกิน7 วัน 12 วันหรอก
นี่คือพูด
ที่ผมพูดไปอ่ะ
โอ้
แล้วพอครบ 12 วันเขาก็มา
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
เขามาตอนประมาณ5 โมงเนี่ยครับ
อือ
พี่เห็นไหม
ผมเห็นเพราะว่าเขาขี่รถผ่านไม่ผ่านจอดเลย
อ่า
จอดตรงไหนจอดตรงนี้เลย
ครับนู่นจอดตรงแค่ตัวนู้นครับ
ครับ
อ๋อครับ
ผมนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเขาจอด ผมเห็นหน้าเขามันดำผมก็ถามเขาแต่ธรรมดาเขาจะต้องยกมือไหว้ผมเห็นผมอ่ะ
อืม
นั้นเขาไม่พูดไม่อะไรผมก็ยังถามเฮ้ยมันเป็นอะไรลี่
อืม
เขาก็ไม่ตอบแล้วเขาไปหยิบ ดอกไม้จากตรงไหนไม่รู้ผมไม่เห็นแต่เห็นตอนเขาเอาไปทิ้งแล้ว เอาไปทิ้งผมก็ยังบอกเฮ้ยลี่มึงทำแบบนั้นได้ไง ดอกไม้มันยังไม่สดเขามาไหว้เขาก็ไม่พูดอะไรแล้วเขามาหยิบธูปไป3
อ๋อ
ดอกแล้วก็เทียนเล่มหนึ่งแล้วเขาก็เดินไปตรงนู้นเลยตรงที่เขาจะผูกคอตาย
แล้วพี่เจ้าไปไหนตอนนั้นน่ะ
ผมก็นั่งอยู่
ก็ไม่ได้สนใจ
ก็มองเขาอยู่ตลอดน่ะ ตอนกลับผมก็ยังเรียกเขาว่าเอ้ยรีบกลับกันเถอะ เขามองผมตรงนี้แล้วเขาก็ก้มหน้า ผมไม่กลับ พอดีหลานเข้ามา หลานชายก็บอกเดี๋ยวผมนั่นเองลุงเดี๋ยวผมอยู่
ที่เป็นทหารเรือนะ
ครับ
อ่า
บอกเดี๋ยวผมเฝ้าเดี๋ยวผมดูแลให้เอง
อ่า
บอกเออมึงดูมันด้วย
ครับ
แล้วหลานผมก็ออกวิ่งวิ่ง พอไหว้หลวงพ่อเสร็จก็วิ่งรอบเนี้ยกลับมาอ้าว
แขวนคอเรียบร้อย
ครับห้อย
อ๋อหลานเห็น
ครับ
เป็นคนเห็นหรือว่ามีคนเห็นก่อนแล้ว
โหล
หลานเป็นคนเห็น
โอ้เหตุการณ์นี้คือหลานเป็นคนเห็นเลย
ครับพอเห็นปุ๊บก็โทรไปบอกกับผมบอกลุงลุงลุงจำไอ้คนที่มา ดูถูกมาว่าปู่ได้ว่าบอกใครวะ คนเขาก็เข้ากันมาเยอะบอกไอ้คนวันนั้นน่ะลุงที่บอกว่าจะทุบ
จะทุบศาลอืม
บอกเอ้ยจริงเหรอบอกจริงจริงผมก็เข้ามาเพราะรถร่วมมาเขาวิ่งเข้ามากันก่อนแล้ว
อ๋อ
อืมอืมอืม
พอผมเข้ามาผมเห็นอ้าว ไปดูเอ๊ะเฮ้ยลี่นี่หว่า สูงจากพื้นดินนิดเดียวฮะขาเขาอะ
เหรอ
อืมอืมอืม
ครับ
เหตุเกิดกี่โมงครับ
มัน 5:30ครับ
ที่เขาผูกอ่ะ
ครับ
เหรอก็แป๊บเดียวก็สิ้นใจเลยเหรอ
ก็ อีตอนที่หลานน่ะยังมองไม่เห็นเพราะหลานชายผมบอกมันมืดหมดเลยเขามองหาเพื่อนของหลานอีกคนน่ะมันเห็น แต่
มืดหมดเลย
มันชี้ให้ดูแต่หลานผมมันเห็นว่า
คือตอนมืดมันมองไม่เห็นแล้วพี่มันพอ
อ๋อ
มันเป็นตอนนี้แหละเนี่ยโล่งๆอย่างเนี้ยแต่ว่าหลานมองไม่เห็น
เออผมไม่งง
อ๋อเหรอ
คือตอน5:30เนี่ยแต่หลานมองไม่เห็นว่าไม่มี
หลานมองไม่เห็นแต่เพื่อนยังบอกว่านี่ไงคน
อ๋อเหรอ
ผีบังตา
เนี้ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
โอ
เดี๋ยวแป๊บนึง้ คืออะไรเลน
จนเดินเข้าไปจะไปถึงตัวเขาแล้ว
ผีบังตา
เหรออ่ะเรนนี่ว่าไงครับ
ผีบังตาค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละถ้าหากว่านี่เห็นนี่มันก็บอกถ้าผมเห็นผมก็ตัดเชือกแล้ว
เพราะเขาวิ่งอยู่รอบๆถูกไหมล่ะมันก็น่าจะเห็น5นาทีรอบหนึ่ง10นาทีอย่างมาก
อือฮึอือฮึ
ก็ต้องเห็นอยู่แล้วผมก็ยังมาแปลกใจแล้วผมมานึกได้ว่าโอ้ยมึงไปท้าทายหลวงพ่อ
เพราะมันกลางวันอยู่อ่ะอืม
มันยังกลางวันนะครับ
อืม
คุณผู้ชมครับความตั้งใจของเรานะครับคือ เราไม่ได้นำเสนอเรื่องราวของผู้ตายในฐานะที่จะต้องซ้ำเติม
ครับ
ความตั้งใจของเรา ถ้าเราเชื่อว่าเราสื่อสารได้
อืม
เราอยากพูดคุยกับคนตายว่า มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วมีอะไรที่เราจะช่วยได้บ้าง
ครับ ใช่ครับ
ในมุมมองของการช่วยเหลือนะครับ ย้ำนะครับเรารู้สึกว่า ผู้สูญเสียก็ต้องมีทั้งครอบครัวที่เสียใจ
ใช่
แล้วก็แน่นอนครับใครที่เป็นคนที่รัก คนที่เกี่ยวข้องย่อมเสียใจกับการสูญเสียอยู่แล้ว งั้นเรามาในฐานะของถ้าเราช่วยได้
ครับ
เราอยากช่วยหรือเขาต้องการสื่อสารอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่เกิดเหตุกันเลยครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับต้นตรงนู้นตรงกับต้นที่ผูกผ้าแดงไว้ครับ
ตรงไหนพี่เจ้า เขาจอดรถตรงไหน
นู่นนะครับจอดตรงนี้ครับ
ตรงใต้ต้นไม้นี้ครับ
เดินเดินเดินตามทางครับให้พี่
ตามผมว่าเนี่ย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากทราบประวัติของวัดกระซ้ายนะครับเราได้บอกหมดแล้ว ในตอนที่เราถ่ายทำ EP ในค่ำคืนนี้นะครับ คือเราก็ไม่นึกว่า เรื่องมันจะเกิดขึ้นเร็วนะพี่เจมส์
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับก็
เพราะผมจำได้ว่าอาจารย์เรนนี่บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาผูกคออีกนะแต่ผมก็เฉยๆไงคือเมื่อไหร่ไม่รู้
นี่ครับ รถเขาจอดตรงนี้
อ่ะจอดตรงนี้
ครับแล้วผมนั่งอยู่ที่เนี่ยนั่งหัวโต๊ะเนี่ยครับ
นั่งตรงนี้เลย
ครับ
เรนนี่แล้ว เรนนี่ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนได้ไหมว่าท่านเห็นไหมวันนั้นหรือเกิดอะไร คืออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆเรนนี่ลองถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่าต้องเป็นผีตายโหงที่ห้อยหัวตรงเนี้ย
ฮะ
แล้วก็ตรงเนี้ยคือเขาพูดกับเรนนี่มาว่า
ฮะ
เหมือน มันสมควรตาย
เฮ้ย
เหรอ
ทำไมอาจารย์รู้ว่าไม่ผิดให้ห้อยหัว
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ทำไมครับ
ไงพี่เจ้า
พอผมก็เห็นอยู่
อ๋อพี่เห็นด้วย
ก่อนวันจะตายอ่ะผมยังขยี้ตาเลยเพราะผมก็อยู่วัดนี่มันตั้งนมนานผมไม่เคยเห็น แต่นะผมว่าเฮ้ยคนนี่นะ ผมก็ยังว่าคนผมก็ยังเดินมาที่เนี่ย
พี่เจ้าเห็นผี
ผมยังว่านางไม้อะไร
เฮ้ยตรงไหนเลน
นี่ไงตรงเนี้ยข้างหน้า
เนี่ยครับข้างหน้าต้น
นี่หนึ่ง เนี่ยตรงต้นใหญ่ๆหนึ่ง พี่เจมส์จับได้ไหมพี่เจมส์ถอยหลังดิแล้วก็ตรงที่ห้อยหัวอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่แน่
ตรงไหนเลน
ตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่ยื่นออกมา
มันกัง
รู้ได้ยังไง
เนี่ยพี่ พี่เจมส์ต้องถอยหลังไหม พลังเขา
อ่อนใช่ป่ะ
ไม่
แล้วเขาได้ ดวงหนึ่งดวงจิตไปนี่เขามีพลังเพิ่มขึ้นป่ะ
เป็นบริวารมากกว่าพี่
เหรอ
เพราะที่นี่ก็มีผีเยอะอยู่แล้วอะ
ไม่เห็นจับไม่ได้เลย
คือพี่เจ้าเห็นแล้วไงต่อพี่เจ้าเห็น
แล้วที่ยืนข้างหน้าพี่เจมอะคะ
ก็ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมคิดว่าตาผมฝาด
พี่เจมที่ยืนข้างหน้าพี่เจมอะ
ก่อนที่คนนั้นจะมาตายอ่ะ
เฮ้ย
พี่เจมนะ เป็นไม่ได้ที่กลางวันเขาจะอ่อนแรง
แต่เลนเห็นเป็นภาพถูกไหม
ก็เขา
เลนเห็นเขาถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผมก็เห็น
เจ้าเห็นตรงไหนครับ
นี่ครับ
เนี่ย
พอผมฝาดไอ้นั่นอยู่มันเย็นแล้วล่ะเสียงก็แก้แก้ผมหันมาเอ้าเฮ้ยใครวะน่ะ ก็เดินมาดู ผมก็มองไม่มีอะไรนะผมก็เฉยแล้วก็พออีก2
โหล
วันก็ไอ้นั่นก็มาจอดรถตรงเนี้ย
เฮ้ยเครื่องผมไม่ทำงาน
แล้วมันก็เดินขึ้นไปเลยมันไม่ทักผมเลยอ่ะ
เครื่องผมไม่ทำงานเดี๋ยวผม restart
เฮ้ยพี่เจมเป็นอะไรอ่ะ
เครื่องไม่ทำงานไม่พอดไม่อะไรเลยมีแต่ภาพเฉย
อ๋อเหรอ เอาแล้วครับคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ restart แล้วก็ขอคันใหม่
อ๋อ
แต่ผมยังไม่ได้ขอวันนี้ผมมา
หุย
ผมยังไม่ได้ขอ
คุณผู้ชมครับ EP คืนนี้อย่าพลาดปู่โสมจริงครับ เป็น EP ที่ ปู่โสมที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทยครับ
ค่ะ
เราเล่าคร่าวๆตอนที่พี่เจมส์เขา reset เครื่องก่อนนะครับคือว่า พี่เจมส์บอกว่าที่วัดกระซ้ายแห่งนี้เป็น EP ที่ ปู่โสมที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทยคือหลายๆคนมีคนเสียชีวิตมาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบข่าว
ค่ะ
ไม่ใช่แค่9มีมากกว่านั้นในอดีต
มีมากกว่าในอดีตครับมากกว่านั้น
โอ้
เท่าที่ผมรู้
จับได้แล้วครับ
เฮ้ย
จริงพี่บ๊วยมาดูดิ
เมื่อกี้พี่ทำอะไรเมื่อกี้
ก็ขออนุญาตปู่โสมขออนุญาตเจ้าที่เนี่ย
พี่ เอาเหรอ
ถ่ายได้ละ
เฮ้ยมัน จริงเหรอเลน
มันจริงค่ะพี่บวย
อืม
นี่คือโอ้ย
เพราะผมงงว่าผมงงเอ๊ะทำไมจับไม่ได้เลยผมก็เลยมาลองเช็ค
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยสองคนเลยห้อยหัวเนี่ยนี่
เฮ้ย เห็นจริงด้วย
นั่นนะใช่เลยนะ
เนี่ยข้างหน้านี่โหนี่ตัวใหญ่ด้วย
ก็คือเมื่อกี้พี่เจไม่ได้ขออนุญาต
ค่ะพี่เจมไม่ต้อง
แล้วเลนรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ท่านบอกมาว่าขออนุญาตก่อนสิอะไรเงี้ย
อืมใช่จริงๆด้วย
เฮ้ย
คือบริวารที่นี่ทั้งหมดดวงวิญญาณทุกดวงจิตแม้กระทั่งอิฐทุกก้อนทุกเม็ดเป็นสมบัติของแผ่นดิน นั้นผีที่อยู่ที่นี่ก็เป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นผีที่เป็นของสมบัติของชาติของที่วัดกระซ้ายแห่งนี้หรือวัดเจ้าชายแห่งนี้
เจอไหมพี่เจมส์
เนี่ยตรงนี้ห้อยๆอยู่นี่ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ครับ
จริงๆด้วย
นั่นแหละครับ
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
นี่กลางวันแสกๆกันนะเนี่ย
ตรงกับที่พี่เห็นเลยใช่ป่ะ
ที่ผมเห็นอย่างนี้แหละครับ
อ่ะโอเค
ผมยังว่าเอ้ยตาเราฝาดหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือผู้ตายขับมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้
พอผมนึกขึ้นได้ผมก็เฉย ครับ
และพี่แจ้วก็อยู่ตรงนี้แล้วจนสุดท้ายเรียกเขาไม่ไปก็เราก็เลยกลับเพราะหลานดูอยู่
ครับผมกลับครับ
ถูกไหม อ่ะเขาผูกตรงไหนครับไปดูจุด
ครับมาเลยครับ
เรนนี่พาไปได้ไหมครับ
ครับ
เฮ้ยแต่ Amazing ที่ต้องขอว่ะพี่เจมส์
ก็ครั้งที่แล้วก็มีปัญหาเหมือนกันที่เราถ่ายแล้วเครื่องผมจะบินไปชนตรงนั้นอ่ะเอาแค่เนี่ยระยะเนี้ย100
หรอ
เมตรเนี่ย โดรนกับเครื่องผมไม่มีสัญญาณเชื่อมกันอ่ะ
ต้องออกข้างออกอยู่เลย
lost signal เฉยเลยอ่ะ100 เมตรอ่ะ
หรอ
โดรนผมต้องบินได้อยู่แล้วกิโลหนึ่งพูดถึงตามทฤษฎีนะ นี่แค่100 เมตรเอง
ตื่นเต้นอยากชมคืนนี้เลยพี่จริงๆ
คืนนี้ของแข็งนะ
ที่นี่เคยเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมพี่
ฮะเคยเกิดแผ่นดินไหวเหรอ
เคยครับเคยทีหนึ่งครับ
เฮ้ยพี่แจ๊คบอกครับด้วย
เคยไหวทีหนึ่ง
หรอ
ครับ
แล้วเจดีมีเอียงขึ้นไหมครับหรือว่า
เอียง
ก็เอียงลงมาหน่อยก็อย่างนี้แหละครับก็อยู่อย่างเนี้ย
เหมือนเดิม อ๋อประมาณนี้
ครับ
จริงๆเจดีไม่ได้เอียงแบบเนี้ยเพราะว่าแผ่นดินไหวเจดีก็เลยเอียง
เขาทำนากันก็คนทำนารู้ครับ
นี่ไงเขาอยู่ข้างหน้าพี่
ฮะ
เนี่ยข้างหน้านั่นนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เจมส์ดูก่อนตรงไหนครับ
เนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงที่
เนี่ยครับ
กะละมัง
กระมังป๋องกระป๋องเหรอ
ที่ถังตั้ง นั่นแหละครับ
เนี่ยค่ะเขาห้อยอยู่ตรงเนี้ยพี่ เดี๋ยวเข้าไปใกล้เยอะ เดี๋ยวโดนอาถรรพ์อย่าไปจับตรงไม้เด็ดขาดนะ
อ๋อไม่ได้จับอย่างนี้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะเนี่ยค่ะเขาอยู่เนี่ยห้อยอยู่ตรงเนี้ย นี่ไงคือยังอยู่เลย เนี่ยค่ะใช่ไหมลุงตรงเนี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่คือนั้นนะครับ
ตรงนี้ปะ
เนี่ยค่ะ
ครับ
เจมส์นี้ปะ
พี่จำไว้เลยนะว่าบ้านไหนเวลาถ้ามีอะไรแบบเนี้ยเหมือนเชือกอันนั้นด้วยใช่ไหมคะ
เชือกอันนั้นด้วยครับ
พี่บ๊วยอันนั้นอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวมันนะอะไรเลนพี่ไม่ค่อยสบายใจนะ
เห็นเชือกไหมเชือกผูกคอนะ
ไหน
อันนั้นเชือกอันนั้นหลายปีแล้วครับก็อยู่อย่างนั้นไม่มีใคร
อันนี้คือเชือกผูกคอเหรอ
ก็ ครับ
มีคนมาผูกคอคนหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกที่หนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย อันนี้เวลาดูอย่างเงี้ยคนดูจะได้ประโยชน์อะไรอะเลน
อันนี้อ๋อ
คือข้อแร
นี่หันหน้ามาได้ไหม
กคือคุณต้องไม่ลบหลู่สถานที่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่ชอบลบหลู่ดูหมิ่นนะคะสถานที่ไม่ให้ความเคารพแล้วก็ไม่ให้ความยำเกรงต่อสถานที่โบราณหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
คิดว่าไม่มีอยู่จริงแต่วันที่คุณดวงตกวันที่คุณชะตาขาดอะไรก็ช่วยคุณไม่ได้จริงๆนะ
ถามเลยนิดนึงว่าดวงจิตเขาอยู่พี่เจมส์เจอไหมพี่
เจอครับตรงนี้นะ
ฮะ
ครับครับ เนี่ยครับกิ่งเนี่ย
กิ่งนี้อ๋ออันนี้ผมเห็นตรงนี้ผมเห็นตัวตรงนี้
ครับครับ
ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนเลย
โอ้นี่ก็มีนี่ตรงนี้ก็มี
เนี่ย
พี่ที่นี่อยู่กันเป็นร้อย
โอ้ย ดวงนี้ป่ะเลน
แต่กิ่งนั้นก็มีนะ
เฮ้ยตรงนี้คือคนนี้ใช่ไหม
ใช่คนนี้หนูไม่รู้คนไหนแต่หนูเห็นมีสองหัวมีสองคนห้อยตรงแตงกันอยู่นะ
เนี่ย
เอาคุณผู้ชมมาหน่อยครับ
ใช่ครับใช่ใช่นี่แหละ
หนูเดินได้แค่เนี้ยพี่
ใช่ครับ
เรนนี่อยู่ได้แค่นี้เหรอเอาพี่จะอยู่ทำไมล่ะ เราหันหน้าทางนี้เลน
ก็หนูเข้าได้แค่เนี้ย
โอ้ค รูบาอาจารย์ยังอยู่แค่นี้เลยอ่ะ
ก็พวกพี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายสำนักแล้ว ก็หนูอยู่ได้แค่นี้
โอ้
ปู่สมบอกให้หนูอยู่ได้แค่ตรงนี้
โอเค คุณผู้ชมครับสิ่งที่เรา
ปล่อยพี่ก็
เป็นภารกิจพวกพี่
ปล่อยพี่ปล่อยพี่เข้าไป
เรนนี่ไม่ตื่นพี่เลยอ่ะ
เตือนแล้วก็อยู่ได้แค่ตรงนี้ไง
แต่มัน
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรดน้ำมนต์
ฝาก แต่พี่ด้วย โอ้คุณผู้ชมครับ ไม่ได้จริงๆอ่ะ เอางี้
ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เราได้รับภารกิจมาแล้วให้มาที่นี่โดยที่ปู่สมท่านก็เมตตาเราแล้วให้เราได้ทำเพื่อเป็นธรรมทาน
อ๋อ ครับ ขอบพระคุณครับ
ท่านก็ไม่อยากฆ่าใครเยอะ แล้วบริวารท่าน ก็ไม่อยากฆ่าใครเยอะ เออ พี่สมัยก่อนน่ะ สารพีเราเรียกว่าสารพีใช่ไหม
อืม
เออ เพราะว่าในเนี้ยก็คือบริวารปู่สมองค์เนี่ยชื่อพ่อพี หนูก็เลยถามว่าคำว่าพีสมัยก่อนมีด้วยเหรอคะ ก็คิดว่าตัวพีใช่ปะเขาบอก
อ้วนพี
อ๋อ
สารพี
ภารกิจของเรนนี่เขาอยู่ตรงนี้ภารกิจของเราอยู่ตรงนู้น มองโลกแง่ดีนิดนึง
แล้วไงต่อ
พี่
แล้ว สรุปว่าคนที่เอาดวงจิต
ปู่สมท่านอะไม่ได้ฆ่า แต่ว่าจะเป็นบริวารของท่านมากกว่าที่ฆ่า เป็นสองดวงวิญญาณ
เพราะ
โอ
มีพ่อพี
อะไรอ่ะ
้
เนี่ยเมื่อกี้นั่งสมาธิอยู่แล้วก็ได้ยินอยู่ว่าท่านบอกชื่อมาอยู่ ชื่อพ่อพีเพราะว่างงว่าคำว่าสารพีสมัยก่อนมีเหรอคะอะไรเงี้ย
สารพี ทัพพี
สารพีเขาเรียกสารพี
อ๋อเหรอ
อือฮึ
เอาแล้วไงต่อ
นี่ตัวใหญ่เลย
อันนี้ก็คืออีกดวงหนึ่งแต่อันนี้ตายมานานแล้วเกิน50
หุย
ปี
เรนนี่ครับถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมครับที่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ตั้งแต่เคยมีเลยผูกคอมาเยอะแค่ไหนอ่ะบางคนบอก10 คน9 คน100 คนเป็นร้อยถูกไหม
เป็นร้อยค่ะ เป็นหลักร้อย
confirm ว่าเป็นร้อยเนาะ
เรือนร้อย เรือนร้อย
ยังมีเชือกอยู่เลยอ่ะ
ที่ไหนผมไม่เห็นพี่
เนี่ย
อ๋อเตี้ยๆแค่นี้นะ
ก็ตายอะครับ
เฮ้ย
ก็คนนั้นก็อยู่อย่างนี้แหละขาเขาลอยจากดินหน่อยเดียว
คือขาลอยจากพื้นเมื่อไหร่ตายมันนั่น
พี่ไม่เคยเห็นในข่าวหรอที่เขาผูกคอเชือกกับลูกบิดอ่ะยังตายเลยอ่ะทำไมตายอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรช่างมันเราไม่ต้องอธิบายวิธีการตายยังไง คุณผู้ชมครับเจตนารมณ์ของเราคือหนึ่งเราจะเรียนรู้กับเหตุการณ์นี้อย่างไรอย่างแรกก่อน
เนี่ย จะมีวิญญาณของขอโทษนะคะ มีวิญญาณของบริวารปู่สมแล้วก็วิญญาณของคนที่ตายไปแล้วเนี่ยจะมาชวนอย่างเงี้ยเนี่ยมาชวนไปอยู่ด้วย
ชวนพี่เหรอ
ชวนมาผูกคอตายชวนพวกเราเนี่ย
เหรอแล้วเขาบอกว่าไง
ก็แบบเนี่ยเขาคือเขาใช้มนต์ของเขาสักอย่างเนี่ยเหมือนชวนให้รู้สึกว่าที่นี่น่าอยู่
เหรอ
ใน เมื่ออยากให้มาจบชีวิตที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือชวนว่าในเมื่อก็ตายอยู่ดีมาจบชีวิตตายเลยดีกว่าไหมเรากำหนดเกิดไม่ได้แต่เรากำหนดความตายได้นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดประมาณเนี้ย
เอ้า
คุณผู้ชมผมเชื่อนะตั้งแต่ EP ที่บ้านผีสิงอะ ที่ศรีราชามีเห็นคนกระซิบอะเราเห็นดวงจิตกระซิบเรา ก็คืออารมณ์ประมาณนั้นเลย
ใช่
เขาเกลียดแกเขาไม่รักแก
นี่เขาก็ ใช่แล้วเนี่ยเขาก็กระซิบลุงอยู่เนี่ย
ฮะ
เขาก็จะกระซิบลุงพี่ลอง
พี่แจ๋วเมื่อกี้คิดว่าอะไรอยู่เมื่อกี้
นะก็จริงอย่างที่นั่นพูดแหละ
เขาฟังเรื่องราวอยู่
<laughs> ว่าจริงเพราะมันเคยพูดกับผมอะ มันบอกว่าคนเราอะยังไงก็ต้องตายแต่ที่นี่เงียบสงบมันบอกแล้วผมก็พูดเลยว่าเฮ้ยกูไม่ตายที่นี่หรอกว่ากูต้องตายดีด้วย
อืม
เขาพูดเหมือนแบบว่าขออนุญาตแทรกนะเขาพูดคือเขารีบบอกมาหนูต้องรีบบอกพี่ต่อ
คือ คน ครับ
ดีครับ
เขาพูดแบบทำนองว่า ในเมื่อกำหนดเกิดไม่ได้ก็กำหนดตายสิอย่าให้ใครมาบังคับพวกเราอยากจะตายเมื่อไหร่ก็ตายให้มันตายที่นี่เขาพูดอย่างเงี้ย
จริงตอนที่เขายังอยู่เขาก็เคยพูดอย่างนี้
เฮ้ยนี่เขาพูดผีเลยเหรอที่มาสิงทำให้ น้องคนนี้พูดแบบนั้น
ครับ
ตอนเขามีชีวิตพูดแบบนี้
ตอนครับเขาเคยพูดหลายครั้งแล้วด้วยเขาบอกอยากจะตายหลายๆครั้งเขาบอกที่นี่ยังไงผมก็ต้องมาผูกคอตายอยู่ที่นี่
เหรอพูดแบบนี้เลย
ผมก็เคยก็ยังคุยกันอยู่ว่ามันจะไอ้นั่นหรือว่าคอยระวังมันไว้ให้ดีผมเคยเตือนเขามีเพื่อนเขาอีกคน
อ๋อ
เรนนี่สื่อสารกับเขาได้ไหมครับ
จะมาเรื่อย
หรือยังไม่ถึงเวลา
ทำไมเขาถึงมาผูกที่นี่ครับเขาคิดอะไรทำไมถึงมาผูกครับ
เขาบอกเขาเบื่อ เขาเหนื่อย
อ๋อ
เขาไม่อยากเป็นคนแล้ว
โอเค งั้นถามต่อนะครับ ขณะที่
โอ้แล้วเขาก็ร้องไห้ด้วยพี่แล้วเขาพูดแบบไม่มีใครเข้าใจกูสักคนเดียวเขาพูดอย่างเงี้ย ไม่มีใครเข้าใจถูกกูสักคนเดียวพูดอยู่แค่เนี้ย
เรนนี่อย่าถอยเยอะสิ
เอาก็เขาให้หนูอยู่แค่เนี้ย
อ๋อเหรออ่ะงั้นเราหันหน้าเรนนี่หันหน้ามานี่คุณผู้ชมจะได้เห็นด้วยเพราะเรามีกล้องเดียว เจ้ามาครับ ก็คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชม ขณะที่ดวงจิตของผู้เสียชีวิตที่ผูกคอตายผมไม่บอกแล้วกันว่าดวงไหนนะครับ เขาตั้งใจว่าเบื่อแล้วไม่อยากอยู่โลกนี้แล้ว
อือฮึ
อยากหลุดออกไปจาก
วงโคจรสารบบแล้ว
การ แล้วขณะที่เขาตายหายไหมครับอาการนี้
เขาก็ยังอยู่ที่เดิมแขวนคอตายเหมือนเดิมเขาไม่เชื่อว่าโลกหลังความตายมีจริงเขาคิดว่าตายแล้วจบ คนวิญญาณพวกนี้ที่อยู่ที่เนี่ยเขาคิดว่าตายแล้วเขาจบเขาไม่คิดว่าโลกแบบนี้มันมีอยู่จริง
อ๋อ
ตายก็จบกันไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบเขาพูดประมาณนี้นะ
แต่ตอนนี้ อืม
อืมจริง
อันนั้นคือความคิดของเขาแต่ตอนนี้เชื่อไหม
เขาเชื่อไหมมันไม่ทันแล้วไงไม่มีใครช่วยเขาได้แล้วไง
หรือเขายังคิดความคิดของเขาอยู่เหมือนเดิม
แล้วอย่างนี้เราสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้างครับ
อืม
เราช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย
เหรอ
เรามีหน้าที่ได้แค่ธรรมทาน
นำเสนอเรื่องนี้
ให้บุญกุศลเนี้ยมันถึงแก่เขาบ้างเพราะว่าเขาเป็นคนละศาสนากับเรา
อืม อืม
แล้วเขาจะอยู่ยังไงครับแบบนี้ผมถาม
คุณลุงทำได้มากสุดแค่การเอาอาหารมาวางให้เขาเท่านั้นเอง
โอเค
แต่เขาจะรับไหมล่ะ
เขาก็รับได้เพราะเขาหิวอาหารอยู่
คุณผู้ชมครับผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือว่า
อืม
ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี นะครับเราไม่เคยอวดอ้างว่าศาสนาพุทธดีที่สุด ศาสนาแต่ละศาสนาก็เหมาะกับคนพื้นที่เหมาะกับคนที่นับถือนั่นแหละ เนาะเขาเรียกว่าสำหรับผมไม่รู้ใช้ภาษาว่าอะไรผมใช้ว่าบุญสัมพันธ์แล้วกันทีนี้ในทาง ในทางมุมมองของเราเราสามารถช่วยเขาได้แค่นี้ก็คือ ถ้า อย่างคุณลุงน้าแจ้วอย่างเงี้ยพี่แจ้วก็มา
ค่ะ
ให้แค่เรื่องของอาหารจุดธูปหนึ่งดอก
อือฮึ
ก็ได้
ได้แค่นั้นจริงๆไม่ต้องจุดค่ะจุดเขาก็ไม่ได้อยู่ดี
หรือไม่ต้องจุดครับ
แค่เคาะปึกปึกปึก3 ครั้ง
ที่เขาบอกว่าเขาเบื่อโลกแล้วอันนี้มันเป็นความคิดของเขาหรือว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ครับ
คือเขา ด้วยสภาพชีวิตจิตใจที่เขาเจออะค่ะเหมือนแบบแต่ละคนก็บังคับเขา เขาเจอแต่การบังคับแล้วก็ไม่มีใครเข้าใจเขาเขาเป็นคนขาดความรักอะค่ะ
อืม
ชีวิตเขาก็เลยเหมือนคิดว่าเขาต้องการอยากประชดชีวิตของเขาในส่วนหนึ่งด้วยกับที่ว่าเขามาที่นี่บ่อยวิญญาณที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็เลยเหมือนหมายหัวแล้วว่าเอาแน่แล้วบวกกับเขาไปเปิดประตูโดยการไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยคำพูดที่หยาบกร้างหยาบหรือคือหยาบคายอะ ทั้งความคิดการกระทำมันก็เลยทำให้เขา ถือว่าเขาผิดนะถ้าจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษก็ไม่แปลกเพราะ
ครับ
อืม
เขาบอกเขาไม่เชื่อ เขาไม่ฟังเขานู่นนี่นั่น ก็คงเป็นไปแบบนั้นนะคะ
ตอนนี้เขาได้ยินที่เราพูดไหมครับ
ได้ยินค่ะเขายืนร้องไห้อยู่
หรอ
ก็หวังว่าสิ่งที่เรานำเสนอจะเป็นธรรมทานให้คนที่คิดสั้นแล้วก็ ให้บุญตกถึงเขาแล้วกัน
เรื่องนี้เขาร้องไห้แบบไหนอ่ะ คือมันมีอารมณ์คนร้องไห้หลายระดับนะ
เขาไม่ฟูมฟายไงเขายืนแล้วเขาก็ร้องไห้ฮือฮือฮือ
คุณผู้ชม
โฮโฮโฮ
มันร้องไห้แบบแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
ก็ร้องไห้แบบแก้ไขไม่ได้แล้วอะเชือกอยู่บนคอเขาอยู่เลยพี่
โอ้ย
เชือก
สรุปเชือกเขาสีแดงเหรอลุง
สีแดงครับ
เฮ้ย เลดี้ไม่ได้เห็นแน่นอน
ก็เขาทำให้หนูเห็นอยู่อะ
โป๊ะข่าวก็ไม่เห็น
คือเชือกสีแดงอะบอกเลยว่าเฮี้ยนมาก
เหรอ แล้วเขาจะมาดึงเอาดวงจิตคนอื่นไปด้วยป่ะเนี่ย
เขาจะหาดวงอื่นตายอีกแน่นอน
ตัวเขาเอง
ค่ะ
แล้วมันจะจบไหมวงจรเนี้ย
จนกว่าเขาจะอิ่ม ก็ต้องให้ได้ต้นละ3อะ
จริงๆใช่ป่ะเลนแล้วเราจะป้องกันยังไงได้
การป้องกันของเราเราก็ทำได้ในความเชื่อของเราเนาะ แต่ทางนั้นทางนี้คุณลุงก็ป้องกันไม่ได้ในเมื่อวิญญาณเขาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้มาก่อนอะพี่ มันก็เป็นกฎเหล็กของพวกเขาอะ
คุณมาละเมิดกฎที่เขาสร้างไว้
ครับ
อย่างเงี้ยเขาก็จะต้นนั้น3ต้นนี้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 3อย่างเงี้ยแต่ต้นนี้มี2แล้วก็เหลือแค่1อย่างเงี้ย
ต้องมีอีก
รอบต้นรอบหมดอะพี่
คุณผู้ชมครับ เรา สำหรับผมคิดว่าบางทีโอกาสในอนาคตเราอาจจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตก็คือผมเชื่อเรื่องชีวิตก็คือมีโอกาสแค่ครั้งเดียว เราไม่รู้หรอกว่าการตัดสินใจเพียงแค่ อารมณ์ชั่ววูบหรือประชดใครหรือจะทำด้วยความโมโหอารมณ์ไหนก็ตามแต่คุณมีแค่หนึ่งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตัดสินใจจบมันลงแล้วเราก็ มีดวงวิญญาณได้เห็นมากมายผ่านรายการช่องส่องผีที่เสียใจ ที่รู้สึกร้องไห้ กับการกระทำของเขาที่มันผ่านไปแล้ว ผมย้ำนะครับผมไม่ได้ พูดถึงเขาในมุมมองที่ ความรู้สึกแบบอันใดเลยผมรู้สึกว่าเสียดายแทนผู้ตาย
ครับ
ที่ตัดสินใจนั้นไป ผมขออนุญาตนำบุญกุศลเหล่านี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ใครก็ตามที่กำลังคิดสั้นอยู่ แล้วได้ความคิดรูปแบบใหม่ที่ไม่อยากตัดสินใจจบชีวิตตัวเองไปเพราะว่าเรามีแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้น และเราย้ำเสมอว่าหนึ่งชีวิตไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย ถ้าเกิดบุญนั้นที่คุณผู้ชมตั้งใจจบชีวิตและไม่จบชีวิตและบุญได้เกิดขึ้นได้ไหมครับเรนคนที่คิดได้
ได้ค่ะ
ขอให้ไปถึงจงถึงแล้วซึ่งดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมด คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น บุญกุศลใดก็ตามที่เกิดจากการที่คุณผู้ชมได้ชมวันนี้นะครับก็ขอให้จงถึงแล้วซึ่ง
ค่ะ
ดวงวิญญาณที่อยู่ณวัดกระซ้ายแห่งนี้ด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ ส่องผีไลฟ์ครับ สดจริงๆครับคุณผู้ชม ผีจะไม่จริงหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับแต่กฎแห่งกรรมมีจริงและหนึ่งดวงจิตไม่ได้จบเพียงแค่ความตายนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ